สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมก็มาอัปเดตงานขนส่งวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะครับ ก็ดูครับพี่ๆน้อง คือยังขึ้นของไม่หมดเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าไปไหนนะ เจ้าละสิบสอง สิบสามชิ้นเลยนะเนี่ย เจ้านี้ก็สิบสองชิ้นไปเอ่อ ไปไหนเนี่ย ประจวบนะครับ ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตัวนี้นะ และอีกเจ้าอยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมพาพี่ๆน้องๆลงไปดูนะ งาน เยอะมากนะครับ นี่วิ่งสองรอบนะครับ วันนี้ เออเจ้านี้กี่ กี่เอ่อกี่กล่องเนี่ย เจ้านี้สิบห้ากล่องเห็นไหมครับ ไป พิจิกนะครับ ตัวนี้นะ ไปพิจิกนะครับสิบห้ากล่องครับ พี เอส สิบห้า พี เอส สิบห้า ด้านในครับ ก็จะให้พี่ๆน้องๆได้ดูบรรยากาศในการทำงานคือตะเวนรับขอบฟ้าแล้วนะครับ ก็ค่ำนะครับ ประมาณบ่ายบ่ายสองบ่ายเอ้ย ประมาณนี้ตอนนี้น่าจะบ่ายสามบ่ายสี่แล้วมั้ง ต้องออกไปนะครับ เพราะว่า คนส่งจะปิดเร็วนะครับ นี่คือรีบนะครับ พยายามทำงานแบบว่าเต็มที่แล้วนะครับ เราพยายามอยากจะไล่ไล่ไล่ทุกออเดอร์ที่เราจะจัดส่งให้คุณลูกค้า อยากให้คุณลูกค้าได้รับของ ให้ทันปีใหม่ในการจัดไซต์งานนี้เราก็เตรียมพร้อมนะครับ นี่ก็ส่งไป เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็อ่า อีกสองกล่องนะครับ เป็นเป็นไหนเนี่ย ตัวนี้เป็นนครนครราชสีมานะครับ ตัวนี้นะ ก็ไม่ได้ไกลจากเรามากนะครับ เป็นก็เป็นเขตปริมณฑลแถวๆนี้นะครับ ไม่ได้ไกลจากที่เราอยู่มากนะครับ ก็ งานเยอะนะครับมาเดี๋ยวผมจะต้องขึ้นไปเรียงของนะครับ อยู่ด้านบนผมก็ขึ้นไปแล้ว สิบสอง สิบสาม ชิ้นนะครับ ก็ งานมันเยอะนะครับ นี่ก็ อ่า เจ้านี้สี่ชิ้นนะครับ ไปไหนเนาะ เจ้านี้สี่หรือสองอ๋อสองชิ้นนะครับ ก็ไปไหนเนี่ย อ่าอำเภอเมืองระยองนะครับ ไประยองนะครับ ตัวนี้ก็ แม่เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเรียงของกันนะ เดี๋ยวผมจะอ่าถ่ายว่ามันไปไหนไปไหนบ้างนะ เพราะว่างานเยอะมากเลย ผมต้องขึ้นไปเรียงของนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนจัดเรียงของนะครับ <coughs> มาให้พี่น้อง ขึ้นมากันกัน นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะหยุดแล้วก็จะถ่ายเป็นขั้นตอนขั้นตอนในการทำงานว่าเราจัดส่งเรียงคุณลูกค้ายังไงนะครับ เราต้องเอาของที่เราจะไปลงขนส่งก่อน ไว้นะครับ ไว้ที่อ่าไว้ไว้ในสุดนะครับ แล้วเอาตัวที่เราจะไป ลงทยอยทยอยลงนะครับ ก็ไม่เราต้องตรวจเช็คว่าจังหวัดนี้เราจะวิ่งไปสายสองสายสามสายสี่นะครับ วิ่งถึงสายห้าเลยนะครับโอ้โหห้าสายเลยนะครับวันนี้นะพี่พี่น้องขออนุญาตทำงานก่อนนะนี่ก็เป็นพี่ดิเรกอีกแล้ว โอ้โห นะผมขออนุญาตทำงานก่อนนะครับ ก็จะเป็นตู้แขนสิบสองนิ้วไลอาเล่นะครับ ไปจังหวัดไหนนะครับ ตอนนี้ก็ บุรีรัมย์นะครับ ก็รอรับของได้เลยนะครับ ก็เป็นเบสซับสิบสองนิ้วนะครับ ตอนนี้ก็
เอาเข่าท่านี่ได้วะ
อ่าจังหวัดนราธิวาสนะครับ และตู้สิบแปดนิ้วมาตินก็ไป
มา
จังหวัดขอนแก่นนะครับ ไปขอนแก่นอีกสองใบนะครับ
แกต้องขำหนาวนะ
กวางกวางขึ้น
ขวางอะไรเนี่ย
ซ้ายซ้ายขวานอนนอนแบบเออ
โอเค มันเป็นไส้ขวา
เออ เออ มันก็จะได้หกแล้ว
เห็นอยู่วะเห็นผมอยู่วะ
ไม่ไม่
เออ
ถ่ายหน้าตัวเฮียเองไง
ไม่ไม่
ไม่ก็
ที่มันใน TikTok อ่ะที่มันเห็นเห็นในคนนั้นอ่ะ
เอาตอน เออ น่
ไม่ได้ถ่ายของที่มันเลื่อนเลยนะถ่ายหน้าตัวเอง
จะได้รู้ว่าเอ้ยเราทำงาน มันไหวอะมันหน้าตาผมเป็นยังไงเฮียมันโอเคไหม
แล้วเจอ
นอนมาเลยเท่านอนออกมาเลยบัดนี้นอนง่ามาเลย
เปิดท้ายวะเนี่ย
มันก็ได้เปิดนอนออกมาเลยสองแถวเนี่ย นอนง่าออกมาเลยนอนเออนั่นแหละ แต่มันบ่เบิดเด้
โอเค มันเฮียต้องอยู่ตรงนี้ไงมุมจะได้เห็นว่าเอ้ยคนยกมาด้วยว่าถ่ายเอาแต่ผมนี่เหรอ
ตั้งบัดนี้ตั้งตั้งตั้ง
ตั้ง
ตั้งตั้งขึ้น
น้ำมาติดตัวนี้บ่อัปเดตงานเราก็ดูครับคนส่ง คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับอยู่จังหวัดไหนอยู่เขตไหนได้รับของหมดนะครับเรากำลังทยอยทยอยส่งออเดอร์อยู่นะครับตอนนี้นะ เรากำลังทยอยส่งอยู่นะครับคุณลูกค้าก็รอรับของได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าของจะไม่ถึงนะครับ สองรอบนะครับวิ่งส่งวันนี้สองรอบแล้วเนี่ย อ่า อ่ามีขอนแก่นมีขอนแก่นอ่าขอนแก่นเฮ้ขอนแก่น ขอนแก่นแล้วก็ หลายนะครับก็มีสุรินทร์ลงใต้ขึ้นเหนือก็มีหมดเลยนะครับผมผมพูดไปแล้วแหละในคลิปผมก็จะถ่ายว่ามันไปไหนไปไหนบ้างนะครับ นี่ครับก็เป็นงาน ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับคลิปนี้ก็อยากให้พี่ๆน้องๆได้เห็นว่าเออการทำงานเรางานมันเยอะจริงไหมเราขายดีจริงไหมเราเออโอ้อวดอะไรหรือเปล่าคืออยากให้พี่ๆน้องๆได้ดูแล้วก็ได้เห็นได้ได้รับบรรยากาศในการทำงานเราว่าเหนื่อยจริงไหมหรือว่าไม่เหนื่อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆน้องๆก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ ก็ต้องจบคลิปกันเพียงแค่นี้นะพี่ๆน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ